เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์แมนยูไนเต็ดบุกชนะลูตันทาวน์ สองหนึ่ง คว้าอีก สาม แต้มสำคัญได้สำเร็จ กับเกมนี้ครับก็เป็นอีกเกมที่ลุ้นกันเหนื่อยอีกแล้ว ถึงแม้ว่าจะได้ สอง ประตูออกนำเร็วตั้งแต่ไก่โหจากรัสมุสฮอยลุนทั้ง สอง ประตู และก็ให้อารมณ์แบบน่าจะคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ไม่ยากนะครับแต่ถ้าว่ากลับกลายเป็นว่าเจ้าบ้านลูตันทาวน์น่ะสู้ได้ดีเหลือเชื่อเลยครับ ยิ่งช่วงหลังจากได้ประตูไล่มาเป็น สองหนึ่ง แล้ว พวกเขาน่ะมีโอกาสหลายต่อหลายครั้ง แต่ถ้าว่าไม่มีความเด็ดขาดกันเอง ในฝั่งของแมนยูไนเต็ดทีมเยือนที่ใช้โอกาสจังหวะสวนกลับ ก็มีโอกาสจะฝังเจ้าบ้านลูตันทาวน์หลายครั้งไม่ต่างกันนะครับ โดยเฉพาะกับในช่วงครึ่งหลัง ไม่ว่าจะทั้งโอกาสหลุดเดี่ยวของทั้งอเลฮันโดกานาโชและก็บรูโน่ ฟาร์นันเดสที่ทิ้งโอกาสทองไปแบบหน้าเขกกะโหลกเลยครับรวมไปถึงจังหวะจบสกอร์อีกหลายครั้งทั้งของมาคัสแรดฟอร์ดเองก็ตาม ซึ่งก็ต้องชมนายทวารฝั่งเจ้าบ้านลูตันครับที่เซฟได้ดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับแมนยูไนเต็ดก็คว้า สาม แต้มกลับบ้านได้สำเร็จถือว่าทำได้ตามเป้าหมายเกมครับ และในแมตช์นี้คนที่จะไม่กล่าวชมไม่ได้เลยนะครับก็คือรัสมุสฮอยลุนกับการยิงในลีกเป็นเกมที่ หก ติดต่อกันเข้าให้แล้ว และจาก สอง ประตูในเกมนี้ครับก็ทำให้เขานาซัดรวมไปแล้ว เจ็ด ประตูในลีก เป็นดาวซัลโวของทีมเท่ากับสกอตต์แม็กโทมิเน่แหละครับกับเกมนี้ครับเรามากันที่แผงรายชื่อตัวจริงกันก่อนของทัพปีศาจแดงนะครับวันนี้มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าสี่กองหลังครับแบ็คขวาเป็นดิโอโกดาโลแบ็คซ้ายเป็นลุคชอ คู่เซนเตอร์เป็นแฮร์รี่แม็กควายกับราฟาเอลวารานครับสองมิดฟิลด์ตัวกลางคาเซมิโร่จับคู่กับคอบบี้ไมนูสามตัวรุกทางซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดทางขวาเป็นอาเลฮันโดกานาโชและก็มีบรูโน่ ฟาร์นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านะครับก็เป็นรัสมุสฮอยลุนกับเกมนี้ครับในช่วงครึ่งแรกต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดออกสตาร์ทได้แบบในฝันเลยละขึ้นนำเร็วตั้งแต่ สามสิบเจ็ด วินาทีแรก เมื่อรัสมุสฮอยลุนได้ลูกส้มหล่นที่อามารีเบลกองหลังของลูตันทาววิ่งเป็นตัวสุดท้ายจ่ายบอลพลาดมาเข้าเท้ารัสมุสฮอยลุนก่อนจะได้หลุดเดี่ยวไปแตะหลบโทมัสคามินสกี้ยิงเข้าแบบโล่งๆครับหนึ่งต่อศูนย์ปีศาจแดงออกนำจากนั้นในทีที่ เจ็ด ครับสกอร์ไหลเพิ่มเป็น สองต่อศูนย์ได้เริ่มจากจังหวะที่อเลฮันโดกานาโชวอลเล่นอกกรอบ ถึงแม้จะยิงไม่ดีแต่ทว่าก็กลายเป็นดีนะครับ ลูกบอลพุ่งหารัสมุสฮอยลุนที่ใช้อกเปลี่ยนทางบอลส่งบอลผ่านมือคามินสกี้เข้าเสาไกลอย่างเฉียบขาดปีศาจแดงออกนำห่างเป็น สองต่อศูนย์แล้วครับหลังจากนำห่าง สองต่อศูนย์ เกมเหมือนจะขาดแต่ทว่าไม่ครับเจ้าบ้านลูตันทาวตีไข่แตกไล่มาเป็น สองต่อหนึ่ง ได้ไวในที สิบสี่โดยเริ่มจากจังหวะที่ทาฮิตชองพลิกตัวยิงในกรอบไปติดบล็อกลูกกระดอนสูงไปเข้าทางคาลตันมอริสศูนย์หน้าของเจ้าบ้านลูตันครับที่พุ่งเข้าไปโหม่งบอลได้ก่อนโอนาน่าจะออกมาตัดบอลลูตันไล่มาเป็น สองต่อหนึ่ง หลังจากนั้นลูตันเจ้าบ้านก็บุกเข้าใส่พยายามหาประตูตีเสมอแต่ก็ไม่สำเร็จครับจบครึ่งแรกแมนยูไนเต็ดนำอยู่ สองต่อหนึ่ง มาในช่วงครึ่งหลังเกมเริ่มเปิดมากขึ้นแมนยูไนเต็ดเองก็มีโอกาสได้จบสกอร์มากขึ้นตามไปด้วยนะครับมีจังหวะที่หลุดเดี่ยวจังๆสองครั้งทั้งของกานาโชและก็บรูโน่แต่ทว่าจังหวะสุดท้ายน่ะทำได้น่าผิดหวังส่วนเจ้าบ้านลูตันนะครับเริ่มแรงหมดแต่ก็ยังสู้ได้ดีมีโอกาสตีเสมอหลายต่อหลายครั้งเช่นกันแต่ก็ทำไม่ได้จะไม่จบเกมแมนยูไนเต็ดบุกมาชนะลูตันทาวน์สองต่อหนึ่งคว้าสามแต้มสำคัญนี้ได้สำเร็จครับ และกับตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้นะครับแมนยูไนเต็ดก็ยังคงอยู่ที่ หก แข่งไป ยี่สิบห้า เกมมีอยู่ สี่สิบสี่ แต้ม แต่ทว่าตอนนี้ก็มีแต้มไล่จี้สเปอร์อันดับ ห้า เหลือแค่ สาม แต้มแล้วนะครับ แล้วก็มีแต้มจี้อันดับ สี่ อย่างแอสตันวิลล่าเหลือแค่ ห้า แต้มแล้วด้วย ส่วนในเกมต่อไปนะครับจะกลับไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดบ้างโดยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูลแลมครับเรามาต่อกันที่ประเด็นร้อนหลังเกมแมตช์นี้นะครับเริ่มกันที่ประเด็นแรกรัสมุสฮอยลุนฟอร์มยังคงร้อนแรงต่อเนื่องเป็นอีกเกมที่รัสมุสฮอยลุนมีชื่อทำประตูอีกแล้วนะครับและเกมนี้ก็ยิงเบิ้ลมันซะด้วยซึ่งนั่นเท่ากับว่าตอนนี้นะเขายิงในลีกเป็นเกมที่ หก ติดต่อกันแล้วและก็เป็นประตูที่ แปด จากช่วง แปด เกมหลังสุดทุกรายการของรัสมุสฮอยลุนด้วยครับและจากประตูในเกมวันนี้นะครับก็ทำให้รัสมุสฮอยลุนกลายเป็นนักเตะปีศาจแดงคนที่ สี่ แล้วที่ยิงได้ หก เกมติดต่อกันในลีกต่อจากดาวยิงรุ่นพี่อย่างคริสเตียโนโรนัลโดรุดฟานนิสเตลรอยและก็เอริกคันโตนาครับนอกจากนี้ครับรัสมุสฮอยลุนในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกับอีก สิบสี่ วันนั้นก็ส่งผลให้เขากลายเป็นนักเตะอายุน้อยสุดในพรีเมียร์ลีกที่ยิงได้ หก เกมติดต่อกันด้วยทำลายสถิติเดิมของโจวินล็อกนักเตะของนิวคาสเซิลครับในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกับอีก สองร้อยเจ็ดสิบสอง วันมากันที่ประเด็นที่สองนะครับแมนยูไนเต็ดเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างร้อนแรงจนถึงตอนนี้ครับตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่มาแมนยูไนเต็ดก็ลงสนามไปแล้ว เจ็ด เกมนะครับในทุกรายการโดยแบ่งเป็นเกมลีก ห้า นัดและก็เกม เอฟ เอ คัพอีก สอง นัดซึ่งกองทัพปีศาจแดงนะครับก็คว้าชัยชนะได้ถึง หก เกมครับแล้วก็มีหลุดเสมอไป หนึ่ง เกมกับการเปิดบ้านเสมอสเปอร์ไป สองต่อสอง มากันที่ประเด็นที่สามนะครับหนึ่งสิ่งที่กองทัพปีศาจแดงยังคงแก้ไขไม่ได้กับรูปแบบการเล่นจากเกมกับลูตันที่เพิ่งจบไปนะครับแมนยูไนเต็ดนำถึง สองต่อศูนย์ และมันทำท่าว่านี่จะเป็นงานง่ายแล้วสำหรับกองทัพปีศาจแดงเพราะหลังจากที่โดนเจ้าบ้านลูตันตีไข่แตกไล่มาเป็น สองต่อหนึ่ง ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าลูกทีมของเอริค เทนฮากน่ะผิดพลาดอย่างต่อเนื่องเลยครับแล้วก็พร้อมจะโดนลูตันตีเสมอได้ทุกเมื่อซึ่งปัญหานะครับก็คือบ่อยครั้งที่แมนยูไนเต็ดน่ะโดนคู่แข่งไล่ตีตื้นมาเมื่อไหร่เห็นได้ชัดเลยครับว่าทีมน่ะไม่สามารถควบคุมเกมได้เลยซึ่งสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่เอริค เทนฮากต้องไปแก้ไขกับเรื่องนี้ให้ได้โดยด่วนเลยครับ เรามาต่อกันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับเริ่มกันที่คนแรกอังเดรโอนาน่าได้ ห้า คะแนนกับจังหวะเสียประตูเนี่ยป้องกันได้แย่มากเลยครับแต่ว่าวันนี้การเปิดบอลด้วยเท้าเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะกับจังหวะการเล่นเกมรุกครับมาที่แผงกองหลังนะครับเริ่มกันที่คนแรกดิโอโกดาโลได้ หกจุดห้า คะแนนวันนี้รับมือกับเกมรุกของลูตันได้ค่อนข้างดีนะครับถึงแม้ว่าจะโดนทดสอบอย่างหนักก็ตามมีจังหวะที่เติมเกมบุกอยู่หลายครั้งด้วยครับโดยเฉพาะกับในช่วงครึ่งหลังที่มีจังหวะหลุดเดี่ยวแต่ว่าดันจับบอลแรกได้อย่างน่าผิดหวังเลยครับราฟาเอลวาราน เจ็ดจุดห้า คะแนนวันนี้ถือว่าค่อนข้างฟอร์มดีเลยนะครับสำหรับราฟาเอลวารานแข็งแกร่งทั้งลูกบนพื้นและก็ลูกกลางอากาศมีจังหวะสกัดสำคัญ สองถึงสาม ครั้งครับและก็เป็นหัวใจในเกมรับของทีมจริงๆครับในแมตช์นี้แฮร์รี่แม็กไกวร์สี่คะแนนวันนี้ดูจะเล่นผิดฟอร์มไปนะครับสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์มีจังหวะเปิดบอลพลาดหน้าปากประตูจนเกือบจะทำให้ทีมเสียประตูไปแล้วกับจังหวะนั้นนอกจากนี้ก็ยังโดนใบเหลืองเร็วด้วยนะครับทำให้เล่นยากและสุดท้ายก็โดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปครับ ลุคชอ ห้า คะแนน วันนี้เล่นได้ครึ่งเดียวอีกแล้วนะครับสำหรับลุคชอและเหมือนว่าจะมีอาการบาดเจ็บซ้ำจากเกมแมตช์ก่อนด้วยทำให้โดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปในช่วงพักครึ่งครับคอบบี้ไมนู เจ็ด คะแนน วันนี้ขยันเติมเกมรุกและก็ช่วยเกมรับได้ดีด้วยครับครองบอลเหนียวแน่นรวมทั้งเชื่อมเกมได้ดีด้วยสำหรับเจ้าหนูคอบบี้ไมนูแถมยังสามารถเอาตัวรอดในสถานการณ์กดดันได้อยู่เสมอที่สำคัญนั้นเสียบสกัดได้อย่างแม่นยำด้วยครับเกมนี้คาเซมิโร่ สี่ คะแนน มีจังหวะเข้าบอลหนักทำให้โดนใบเหลือง และก็เกือบจะโดนอีกใบด้วยนะครับ แต่โชคดีที่กรรมการยังให้โอกาสอยู่ ส่วนในภาพรวมนั้นถือว่าเล่นบอลค่อนข้างช้าครับ และไม่สามารถคุมจังหวะของเกมได้เลยบรูโน่ ฟ r นันเดส หกจุดห้า คะแนน วันนี้การผ่านบอลในพื้นที่สุดท้ายของบรูโน่ไม่ค่อยเฉียบขาดเท่าไหร่นะครับ เหมือนเกมอื่นๆ และเกมนี้ในช่วงครึ่งหลังก็มีจังหวะได้ลุ้นจบสกอร์หลายครั้งด้วยนะครับ แต่ไม่เฉียบขาดเอง แต่ถ้าว่าจุดเด่นก็คือความขยันในการลงมาช่วยเกมรับเนี่ยแหละครับอเลฮันโด กานาโช หก คะแนน วันนี้ทำได้หนึ่งแอสซิสต์นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าฟลุกก็ได้สำหรับอเลฮันโด กานาโช และก็มีจังหวะได้หลุดเดี่ยวไปดวลกับนายทวารเจ้าบ้านด้วยครับ แต่ก็ดันปล่อยโอกาสทองหลุดมือไปแบบน่าผิดหวัง มาคัส แรดฟอร์ด หกจุดห้า คะแนน สปีดต้นของมาคัส แรดฟอร์ดยังคงดูอันตรายอยู่เสมอนะครับ และก็มีหลายจังหวะที่วิ่งฉีกแนวรับของลูตันอย่างหลุดลุ่ย แต่ทว่าการจบสกอร์ก็ยังคงน่าผิดหวังเหมือนเดิม ส่วนข้อดีของแรดฟอร์ดในเกมนี้นะครับคือการลงมาช่วยเกมรับนี่แหละ แถมมีจังหวะผ่านบอลให้กานาโชหลุดเดี่ยวไปครั้งหนึ่งด้วยครับ รัสมุส ฮอยลุน แปด คะแนน วันนี้สำหรับฮอยลุนทำไป สอง ประตูเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเกมและที่สำคัญเกือบยิงแฮตทริกได้ด้วย แต่ว่ายิงไปติดเซฟของโทมัส คามินสกี้อย่างน่าเสียดายครับมาที่ตัวสำรองกันบ้างนะครับ วิกตอร์ ลินเดเลฟ หก คะแนน สกอตต์ แม็กโทมิเน่ ห้าจุดห้า คะแนน จอห์นนี่ อีแวน เจ็ด คะแนน และก็โซฟยาน อัมราบัตได้ ห้า คะแนนครับ ในส่วนเอริค เทนฮากนะครับ เกมนี้ แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวส์ ให้ไป หก คะแนนครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม